ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี
ครับวันนี้จะพามา ชมสวนนะที่ที่ที่ไหนนะฮะที่นี่ฮะ
ที่ ห้วยข่าบ้านห้วยข่าจ้ะ
บ้านห้วยคา อำเภอบุญ
อำเภอบุญทลิก
อำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลเนาะ
จังหวัดอุบลจ้ะ
ครับ วันนี้จะมาแนะนำนะแนะนำการใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งเนาะ หลังจากมาดูแล้วดูเคยใช้ใช้ไปกี่ นานเท่าไหร่แล้วเนี่ยเคยที่เคยใช้มา อาจจะใช้ อาร์ ดี เนี่ย
จักเดือนแม่
ประมาณเฮาใส่จักเดือนมาพ่อใหญ่
อย่างนี้
จะใช้ใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้างเนาะมันมันมันไม่ได้
ใส่บ้าง
มัน
ไม่ได้ไม่ได้ปฏิปต่อไม่ได้ใช้
บ่ได้เออบ่ได้ใส่ติดต่อกันนะ
เออไม่ได้ไม่ได้ใช้แบบต่อเนื่อง
ครั้งแรกครั้งแรกใส่ฝาขวดใหญ่ฝาขวด
อืม
เต็มฝาขวด
อ๋อมันมันมันเออ
ไม่รู้
อ๋อ ฝาขวดสีเขียวเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ใช้ใช้กี่น้ำกี่ซีซีนะที่ที่ใช้ไป
ยี่สิบ
ยี่สิบลิตรครับ
ยี่สิบลิตรมันเกินไปเนาะ ถ้าถ้าฝาฝาเขียวเนี่ย หนึ่งหนึ่งฝาเขียวเนี่ยเท่ากับหนึ่งร้อยลิตร <laughs> นะเออเท่ากับหนึ่งหนึ่งร้อยลิตรแต่ถ้า
ค่ะ
ถ้าน้ำยี่สิบลิตรเราแค่ห้าซีซี ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
ครับ
เนาะเอาแค่แค่ ครึ่งฝาใน
ครับ
ครึ่งฝาในสีขาวเนาะเออ
ครับ
ค่ะ
ถึงถึงจะถูกอัตราส่วน แล้วแล้วมาดูแล้วเนี่ยดูดูการเจริญเติบโตแล้วมันมันมันไม่โต นะ แล้วเราใช้ใช้ปุ๋ยอะไรเนี่ยอันเนี้ย ใช้ใช้ปุ๋ยอะไรใส่ไปบ้างอ๋อ
มันเป็นปุ๋ยอัน
ปุ๋ยเม็ดเนาะ
ปุ๋ยเม็ด
ปุ๋ยเม็ด อ่าดูดูมันไม่ไม่ไม่แตกยอดไม่อะไรเลยมันอยู่กับที่เลย
จ้า
เนาะ
<laughs>
<laughs> พื้นเนี่ยดึง ดึงหญ้าดึงไอ้พวกที่คุมไว้เอาเอาออก
ครับ
ค่ะ
นะ เดี๋ยวเราก็มาใช้อัตราใหม่คือห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร เราก็มาฉีด
ครับ
ฉีดให้รอบโคนต้นแล้วก็ฉีดฉีดลำต้นฉีดใหม่เนาะ
ครับ
ทุกทุก ทุกทุกๆเจ็ดวัน
ครับ
อืม แล้วแล้วให้น้ำให้น้ำ ยังไงให้น้ำ
แม่น้ำ
ทุกวันหรือว่าหรือว่า
มือเว้นมือ
วันเว้นวัน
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 ก็เราเราก็ดูก็ดูความชื้นของดินกันแล้วกันเนาะ
จ้า
ถ้าถ้าดินชื้นมากเราก็เว้นได้ เพราะว่าดินดินนี้มันเป็นดินคล้ายๆดินทราย มันก็ไปอุ้มน้ำเท่าไหร่ก็โอเคอยู่ดี เนาะเนี่ยเอาเดี๋ยวเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งนี่ต้นกล้วย
ครับ
<laughs> อันนี้มันเป็นกล้วยกล้วยน้ำว้านะกล้วยน้ำว้านี่รากรากมันจะจะแผ่ไปได้ได้
ครับ
อืม
เยอะมากมันจะไปแย่งอาหารทุเรียน
จ้ะ
เออถ้าเป็นถ้าเป็นกล้วยหอมกล้วยกล้วยไข่ได้ไม่เป็นไร
อืม
มันมันมันไม่แตกกอแต่ถ้ากล้วยน้ำว้ามันแตกกอมันจะขยายไปเรื่อยๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นอยู่อยู่ใกล้ทุเรียนทุเรียนเราไม่มีเหลือ
อืม
เพราะมันโดนแย่งอาหารมันไม่โตเนาะเออ
เราต้องเปลี่ยนเป็นต้นเอากล้วยไข่มาปลูก
เออเอากล้วยไข่หรือกล้วยหอมก็ได้กล้วยหอม
ต้องเลือกเบิดแล้ว
<laughs>
บางข้างๆได้อยู่บ่จ้ะได้
เอาถ้าถ้าบางข้างก็บางทิศตะวันตกเอาทิศตะวันตกทิศเดียว
จ้ะ
อ่าทิศทิศทิศตะวันออกที่มันขึ้นมาให้มันได้รับแสงน้ำเต็มเพราะว่าเขาจะได้ปรุงปรุงอาหารได้ตอนตอนเช้าตอนตอนเที่ยงตอนบ่ายพอตอนบ่ายแดดจัดๆนั้นมันก็เราก็ขึงกันแดดได้ตอนตอนบ่ายจัดๆเลยเนาะ
จ้ะ
เออเอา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 ฉากตั้งฉากแบบแบบจอหนังอะข้างเดียว
ครับ
จ้ะ
เออเอาข้างเดียวทิศตะวันตกข้างเดียวอืม
อืม
แต่ว่าที่ที่คุมทั้งบนไว้นะดูดูแล้วมันมันไม่โตเลยเพราะว่ามันปรุงปรุงปรุงอาหารไม่ได้อืม
นี่ล่ะตัวปัญหามันนี่มันสิเกิดนี่มันสิเป็นใบเหลืองใบแห้งคือจั่งซี้นี่นี่
อ่า นั่นแหละมันเป็นใบใบแห้งอะไรเพราะวันมัน
บาดนี้มันก็โลนใบจั่งว่ามันบ่ใหญ่จักเทื่อ
อ่า อ่านั่นแหละเอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาหญ้าดึงดึงหญ้าออกให้หมด
ครับ
ดึงหญ้าออกให้หมดเลยไม่ไม่ให้ไม่ให้มีอะไรคุมเลยนะ
จ้ะ
อ่าเอาออกแล้วก็เราก็ฉีดฉีดฉีดพื้นดินฉีดพื้นดินเสร็จแล้วก็ฉีดลำต้นฉีดใบฉีดลำต้น
เอาสีดหลายบ่สีดจนเปียกสีดบ่
ก็ไม่ก็ไม่ต้องเปียกมากเอาแค่ชุ่มนิดๆแค่นั้นเองแค่แค่ผ่านๆเนี่ยฟืดฟืดฟืดไปแล้วก็ฉีดลำต้นฟืดเดียว
อ๋อ
ครับ
เออไม่ไม่ต้องถึงกับเปียกซก
จ้ะ แต่ก่อนนี่บ่มีหญ้าพอพอเส้นได้ปล่อยให้มันเปิดหญ้าขึ้นมาว่ามันหากมันบ่มีหญ้ามันบ่ซุ่มบ่ว่าปล่อยให้มันหญ้าเกิด
<laughs> อ๋อเพราะว่ามันจะไปสะสมโรคอืมจริงๆเอาพวกเอาพวกนี้มาคุมเนี่ยพวกพวกฟางพวกหญ้าพวกอะไรพวกนี้นะยิ่งมาครบทับถมเท่าไหร่เชื้อโรคมันก็ยิ่งมีมากเท่านั้น
ครับ
อ๋อ
เออนั่นแหละ
ตัวปัญหามันเห็นมันแห้งจั่งซี้นะนี่
ตัว ตัวปัญหา อ่อน
ก็เลยเอาฟางมาคลุมว่าให้เพิ่นซุ่ม
ยัง เอ่อ อย่างอย่างนี้ไม่เป็นไรอืมแฉะมากก็ไม่ได้ <laughs> เนาะเออเราไปดู
ใบบ่มีพอใบช่วงอันนี้นั่นก็เลยตกใจแล้วแบบสิตายรึสิยังน้อบัดนี้วะ
อ่า เออเนี่ยเนี่ยอย่างอย่างคุมอย่างเงี้ยมันก็มันปรุงปรุงอาหารไม่ได้ไง
จนท้อนะบ่มีกำลังใจเฮ็ดเอา
เดี๋ยวเอาใหม่เนี่ยเดี๋ยวคุมด้วยปุ๊บเนี่ยคุมปุ๊บก็ปรุงปรุงอาหารไม่ได้เลยเพราะว่าแสงมันโดนบดบังหมดเลยอ่ามันมันมันสังเคราะห์แสงไม่ได้เออ
อืม
มันก็ทำให้ปรุงอาหารไม่ได้มันก็ไม่โตอืมเนี่ยใบใบก็เริ่มเหลืองเริ่มอะไรละอืม เดี๋ยวเอาออกเนาะเอาออกเอาออกเอาออก
ครับครับอ๋อครับ
ทุเรียนกี่เดือนแล้วนะ
เออฮะอีกได้ได้กี่เดือนแล้วเนี่ยปลูก
หน่วยเดือนมิถุนาเพิ่นปลูกเดือนมิถุนา
มิถุนาโอ้โหนี่ก็สิบเดือนแล้วนี่สิบเดือน
ก็จนว่าท้อจนว่าได้ปีหนึ่งแล้วบ่เป็นไปเป็นมายังท้อเก่าอยู่ว่ะ
<laughs> โอ้อ่านั่นนะเพราะว่าที่คุมคุมคุมไว้ดูมันมันมันไม่โตเลยเห็นไหม
ก็ซ้ำนี่ล่ะซ้ำแต่มือผู้ซื้อมาปลูกก็ซ้ำนี่อยู่จั่งซี้
อืมไม่โต
พันธุ์อะไรนะทุเรียนเนี่ยพันธุ์
หมอนทอง
พัน หมอนทองหมอนทองอย่างเดียวเนาะ
จ้ะ
ครับ
กี่กี่กี่ต้นนะทั้งหมดกี่ต้นเนี่ย
ห้าสิบ
ห้าสิบต้น ประมาณสามไร่เนาะสามไร่ได้เนาะ
ครับสามไร่
เออก็โอเคแล้วพูดพูดถึงพื้นที่มันก็เขาโอเคนะดีเดี๋ยวเดี๋ยวทำอย่างอย่างที่ว่าเนี่ยเอาเอาพวกฟางพวกอะไรเนี่ยพวกนี้ออกออกเลยเนาะ
ครับ
เนี่ยเนี่ยมันไปคุมอ่าจริงๆมันน่าจะแตกได้ดีกว่านี้
นี่ล่ะมันแบบว่ามันโป่งยอดขึ้นมาแล้วมันก็สิหยุด
อ่านั่น
หยุดให้มันแห้งแล้ว
อ่า
ใบเหลืองเขาหล่นมาใหม่
ถ้าเพราะว่ามันมันมันใช้หลายตัวไง
หล่นแล้วก็ค่อยอั่นโป่งยอดขึ้นมาใหม่
หลายตัว มันมัน อ่ามันมันมันใช้หลายตัวปุ๊บมันก็ทำให้แรงเกินไปปุ๊บมันก็หยุดหยุดการเติบโต
อืม
ทำให้ใบเหลืองแล้วหยุดการเติบโตนี่เอามาใช้ตัวนี้ตัวเดียวเดี๋ยวลองดู
ครับ ครับครับ
นะ ลองดูเอาใช้ตัวเดียวเลยไม่ต้องอย่างอื่น
จังว่ามาเบิ่งมาแนมหาต้นใดสิพอเป็นกำลังใจแหน่ก็บ่มีเท่าต้น
อ้าวเดี๋ยวเอาใหม่เอาเอาอย่างที่ว่าเนาะเอาอย่างที่ว่าเนาะเจ็ด
ครับ
ค่ะ
เจ็ดวันหรือห้าวันก็ได้ฉีดตอนนี้เราก็ห้าวันครั้งห้าวันครั้งเลย
ครับ ห้าวัน ครับห้าวันเลย
เราบำรุงให้มันเต็มที่เลย
ค่ะ
ครับ
ให้เต็มที่เลยเอาห้าซีซีอย่าอย่าไปเอาเยอะกว่าห้าซีซีมันจะทำให้ต้นเหลือง
ครับ
ค่ะ
น้อยได้แต่ห้ามเกิน
ครับ
เออห้าซีซีหรือว่าต่ำลงมาสี่หรือสามซีซีก็ได้แล้วแต่
อืม
เออ
แต่ว่าแถวนี้เพิ่นก็ใช้ตัวนี้หลายอยู่บ่แถวบ้านคำบากเพิ่นมีเพิ่นน่ะ
มันก็มีเขาเขาใช้เขาใช้อยู่แล้วเขาก็แตกแตกยอดดีด้วยอืมแตกแตกแตกยอดดีเมื่อกี้ไปดูที่ดูเขาก็โอเคอยู่เขาก็เริ่มแตกยอดใหม่
อ๋อ เขาปลูกได้จักปีละ
อ่า เขาปลูกก็ได้ปีกว่าๆไหม
อืม
ปีกว่าๆก็เขาก็สูงสูงสุดเอื้อมแล้วนะ
เออ
แตกแตกยอดนั่นดีแล้วเออ
นั่นล่ะถ้าเป็นจั่งซี้นี่มัน <laughs> มีกำลังใจเด้อนี่บ่มีกำลังใจสิเฮ็ดเอาเลยนี่
<laughs> ใช่ใช่ใช่ อืม
ก็มาตื่นมื้อใดก็มาแนมเบิ่งก็คือเก่า
เออได้ได้ได้เลย
อยู่ มื้อใดมาแนมเบิ่งก็คือเก่าอยู่
อืมนี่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 ต้นนี่
เออนี่นี่ต้น
นี่
สวยเอา
อยู่บ้านนั่นมีต้นหนึ่งเป็นจั่งซี้น่ะ
เออ นี่นี่นี่ก็ถือว่ายังยังไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะเขาเพราะเขายังเขายังเขาใช้ปุ๋ยมากเกินไปเนี่ยเขาก็ใช้ใช้เยอะเกินใช้เยอะเขาใช้ฝาฝาขาวเต็มเราเอาเราเอาฝาขาวแค่ครึ่งเดียว
อืม อ๋อ อืม จ้ะ
เอาครึ่งเดียวต่อน้ำยี่สิบลิตรอืม แต่พอนี่พอต้นลำต้นเขาจะเขียว พอลำต้นเขียวปุ๊บเราก็รู้เลยว่าเดี๋ยวเขาใช้มากเกินไป
อ๋อ
มากมากอัตราอัตราส่วนมันมากเกิน
ถ้าแม่นถ้าเราใส่ปุ๋ยใส่ตัวนี้หลายนี่มันสิต้นเขียวแม่นบ่
ต้นเขียว ไม่ว่าไม่ว่าปุ๋ยอะไรก็แล้วแต่ถ้าถ้าถ้ามากเกิน ลำต้นมันจะเขียว
โอ้ลำต้นเขียวนี่บ่ดีแม่นบ่
ไม่ดีไม่ดี ถ้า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 ลำลำต้นออกสีน้ำตาลหรือออกสีชมพูนั่นแหละต้นนั้นแหละโอเค
อืม
อัตราส่วนที่ดี เออนั่นแหละดูง่ายๆ อืม
แต่ว่ามาสังเกตเบิ่งต้นนี่แถว นี่ทางนี้นี่สิเป็นตาขึ้นกว่าทางผีอยู่
อ่า
ทางผีบ่เป็นมันอยากเป็นใบเหลืองมันโป่งขึ้นมาได้มันก็
อืม
หยุด มันบ่โป่งยอดต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะ
อืม อ่านั่นแหละมันมันมันถ้ามันใช้อัตรามากเกินไปมันก็จะหยุด มันจะหยุดอยู่กับที่มันไม่โต เนี่ยอย่างนี้ก็คุมคุมไว้อย่างเงี้ยมันก็ไม่โตเห็นไหมใบเล็กลงเล็กลงนะ มันใบมันไม่ใหญ่ เดี๋ยวถ้ามันเดี๋ยวมันใช้ตัวนี้ตามอัตราส่วนปุ๊บ แล้วเปิดเปิดให้มันได้รับแสง เดี๋ยวมันจะแตกยอดใหม่
จ้ะ
แตกยอดใหม่ปุ๊บใบมันก็จะใหญ่ขึ้นใบก็จะใหญ่ไอตัวพวกนี้ใบเล็กๆเนี่ยมันก็ค่อยๆร่วงหายไปแล้วเอาใบใหญ่แทน
นี่ล่ะ
เออ
มาเบิ่งมาได้กับใบน้อยๆอยู่เบิ่งมาได้กับใบน้อยๆอยู่
เออเออเอาเอาเอาให้เขาได้รับได้รับแสงให้มันดันตะเคาะแสงได้ดี อืม ต่อไปต่อไปถ้าถ้าใหญ่ขึ้นแล้วก็เนี่ยต้นกล้วยสี่สี่มุมเลยเงี้ย <laughs> มันโดนแย่งอาหารหมดเลย <laughs> โดนแย่งอาหารเนาะแล้วก็เอาหญ้าเอาอะไรออกออกให้หมด
อืม
เอาออกให้หมดเลย ไม่ต้องกลัว มันไม่มันไม่ไม่กลัวมันไม่กลัวร้อนทุเรียนเนี่ย เนี่ยสำคัญสำคัญเนี่ยต้นเนี่ย
ครับกดออกเบิดแล้วครับ
ราก
<laughs> กดออกเบิดแล้วล่ะ
ถ้าฝนตก จะค่อยเอาออก
อ่า ต้นนี้ใบหายหมดแล้ว
ครับ
อืม
นี่ล่ะมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะต้น
อืมใบหายหมดเลยเพราะคุมคุมหมดเลยไง
นี่ต้นหนึ่งนี่
มันปรุงมันปรุงอาหารไม่ได้
บ่มันบ่แม่นแต่อันแต่ก่อนนี่บ่ได้คุมเอาออกเบิดคือกันแต่ว่ามันสิเป็นนี่ล่ะ ทุกต้นเลยสิหล่นใบเบิดว่าหั้นนั่น
อ่า
จนว่าอุ้ยบ่เหลือพอต้นดอกบาดนี้ว่า
ไอตอนตอนปลูกเราเราเราคนปลูกเองไหม
ลูกชายเพิ่นเป็นคนปลูก
เออเรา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 เปิดเปิดมาปุ๊บเปิดถุงมาเนี่ยมันมีมี มีตัดรากตัดอะไรไหม
มี
ตัดตัดขอดรากขอดขอดแล้วเอาตัดออกใช่ไหม
มีจ้ะ ตัดออกจ้ะ
อ่าโอเค แล้วเราที่ลองลองลองก้นหลุมอ่ะเอาเอาดินเอาอะไร
เปิดเอาดินถุงนั่นดิน
ดินดินที่ปลูกพืชทั่วไปเนี่ยเนาะ
แม่นจ้ะ
หรืออะไร
ดินอันนั้นที่เขาซื้อมาถุงละอันนั่นล่ะ
อ๋องั้นได้ได้ แต่พวกไอ้พวกขี้วัวขี้ควายขี้อะไรไม่ไม่เอาใส่เนาะโอเค
บ่บ่บ่มี
ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่า
บ่ได้ใส่
แต่ว่าไอ้ต้นไอ้ต้นนี้มันก็ยัง
นี่ล่ะทุกต้นมันสิเป็นโลนใบออกเบิดแต่มันค่อยปงขึ้นมาใหม่จังว่ามันบ่ฮู้ใหญ่จักเทื่อนี่
ทีนี้ใบมันแห้งหมดแล้วตายแห้ง
ตัวนี้บ่แม่นสิตายแล้วบ่นี่
เออไปตายแล้ว เอาไม่เอาอย่างนี้เอาไม่ฟื้นละงั้นหาหาเปลี่ยนใหม่
ย่านตายอยู่ตัวนี้ เดี๋ยวเพิ่นซื้อมาเปลี่ยนใหม่ นั่นต้นต้นนี้ก็สิตายแล้วนั่น
อืม
นั่นล่ะส่วนมากสิเป็นแนวนี้ล่ะมันสิโลนใบออกเบิดแล้วมันค่อยปงยอดมาใหม่
อืม อ่า
ก็เลยว่ามันสิใหญ่เป็นอยู่บ่แนวนี้ว่า
งั้น เอาออกนะเอาสแลนออกให้หมด ดูหญ้าที่คุมเอาออกนะ แล้วก็ฉีด ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรเอาลองดูใหม่
ครับครับ
<laughs> เอาฉีดทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์หรือว่าหรือว่าห้าวันครั้งห้าวันครั้งยิ่งดี
ห้าวันห้าวันครั้ง
อ่าห้าวันครั้งเราตอนนี้เราบำรุงบำรุงดินให้มัน ฉีดฉีดดินให้มันนั่นนิดนึง
จ้ะ
อ่าแล้วก็แล้วก็ฉีดลำต้น ให้ให้รากเขาได้ได้เดิน กินในเต็มที่แล้วก็เขาปรุงอาหาร ให้ได้รับแสงปรุงอาหารได้เต็มที่ นี่แหละรับรอง เดี๋ยวแตกยอดใหม่
ครับ
อืมเดี๋ยวแตกใหม่ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรไหมมีมีปัญหาอะไรส่วนใหญ่ก็ก็เนี่ยเนาะมันไม่โตเนาะ
นี่ล่ะ
ครับไม่โตครับ
ปัญหามันคือมันบ่ใหญ่จักเทื่อ
มันไม่ใหญ่ <laughs> อันนี้เราเราก็มาแก้ปัญหาโดยการเอาเอาสแลนออกเนาะสแลนออกปุ๊บแล้วก็ เอาหญ้าออก แล้วต้นกล้วย
ครับ
ต้นกล้วยอนาคตคือต้องเอาออกหมดอะนะเนาะออกต้องออกครับ
ครับ ก็ออกหมด
เพราะว่ามัน มันสิขึ้นมามันสิปลงยอดมาได้ส่ำนี้ ปลงยอดมาแล้วมันก็สิเป็นใบแห้งใบเหลืองใบกรอบเขาก็โลนใบค่อยปลงมาใหม่มันก็หยุดอยู่จั่งซั้น
ใบแห้งอ่าเพราะ เพราะ เพราะว่ามันมันมันปรุงมันปรุงอาหารได้ไม่ดีเท่าที่ควร เออแล้วก็อีกอย่าง
แต่ว่าบ่มี
อีกอย่างหนึ่ง
แต่ว่าดินนี่ใช้ได้อยู่แม่นบ่ในการปลูก
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
แต่ว่าลูกชายมันว่าเอาหญ้าหญ้าแนวนี้ให้มันให้มันซุ่มทุเรียนซุ่มเลยบ่ได้เอาหญ้าออกครับ
<laughs> มันจะไปสะสม
ครับ
ไปสะสมเชื้อโรคต่างๆ
อืม
เออ
ว่ามีหญ้าแน่มันจะซุ่มเพิ่นว่าเลยผมบ่ได้อัน
เออมา คือทุเรียนทุเรียนมันไม่ต้องมันไม่ต้องการไอ้ชุ่มชื้นอะไรมากมาย
เลยปล่อย ครับ
เออ ยิ่งยิ่งถ้าแฉะด้วยได้ไม่ได้เลยทุเรียน อืม อืม คือดูแล้วมันมันมัน มันไม่โตเลย <laughs> พูดง่ายๆเนาะ
ครับไม่โต
มันโหโตทีละซ้ำซ้ำนี่แต่มื้อปลูก
เดี๋ยว เออ เออตั้งแต่ปลูกเลยมันไม่โตเลย
เพราะว่ามันมันคือมันปลงใบขึ้นมาจั่งซี้มันแก่แล้วมันก็สิ
อ่า อ่า แล้วก็ร่วงอ่า
เหลืองเป็นใบแหกใบอันนี้โลนใบออกเบิดก็บ่ปลงยอดมาปลงยอดมาแล้วก็เป็นใบแห้งใบกรอบเขาแล้วก็โลนลงอีกจั่งค่อยปลงยอดมาอีกนี่มันเลยบ่ฮู้ใหญ่จักเทื่อ
อ่า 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 อ่าแห้งแล้วก็ร่วงเออ เออ อ่าเออเดี๋ยวเอาใหม่
จั่งว่า
<laughs> เดี๋ยวเอาใหม่
มันสิใหญ่อยู่บ่แนวนี้วะ
<laughs> เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวลองดู
จน
เดี๋ยวจะทำ
จนท้อแท้จนว่าสิเอายางพุ่นได้มาปลูกใส่นี่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวทำอย่างที่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเราลองดู
ครับ
เดี๋ยวฉีดฉีดสักสองสามครั้งก็รู้แล้วว่ามันจะแตกยอดใหม่
ครับ
มันจะแตกยอดออกมาใหม่ เนี่ยสองสามครั้งก็รู้ละ
จ้ะ
ว่าถ้าถ้าเอาเอาสแลนนี่ออกให้หมดเลย เพราะมันเขาจะได้ให้เขาเขาปรุงแสงได้เต็มที่ไง เขาปรุงอาหารได้เต็มที่เหมือนเหมือนกับโรงครัว
จ้ะ
เออโรงครัวเขามีแสงได้ปรุงเต็มที่ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะก็จะเจริญดี
ครับ
ก็กันออกทางข้างกันทางตะเวนตก
ทางตะวันตก
บังทางตะเวนตก
เหมือนกับจอหนัง
เออ
ตั้งตั้งแบบจอหนังข้างเดียว
ตั้งมา
เออยังยังทางด้านทิศอื่นปล่อยเลย
ครับ
เออถ้าถ้ากลัวมันจะร้อนนั่นก็เอาทิศตะวันตกทิศเดียว อืมพวกตั้งแต่เช้าเช้าถึงบ่ายถึงถึงเที่ยงเนี่ยให้เขารับแสงปรุงอาหารได้เต็มที่เลย
อืม
อืมนั่นแหละ
แต่ว่ายานี่เฮาฉีดตอนเช้าเนาะฉีด
ฉีดช่วงเช้าเลยตั้งแต่นั่นแหละตั้งแต่เช้าลงมาจนถึงถึงเที่ยงก็ได้แล้วแต่
อืม
มีเวลาก็เราก็ฉีด เพราะเพราะช่วงเช้านี่เขาจะจะปรุงปรุงอาหารได้ดีไงเขาเปิดปรับใบเปิด
นี่ แต่กับ อีกอย่างหนึ่งตอนใส่ยาตัวนี้นี่ก็บ่ได้ฉีดตอนเช้าจักเทื่อเพิ่นฉีดแต่
อ่า
ฉีดแต่ตอนแลงครับ
ตอนแลง
อ๋อ
บอกเพิ่นว่าให้ฉีดเขาบอกให้ฉีดตอนเช้ากับตอนเช้าว่าว่าเจ้าของบ่มีเวลาก็
ตอนเช้าตอน
ลืมฉีดบัดนี้ก็มาฉีดตอนแลงอีก <chuckles>
ว่า คือคือถ้าถ้าฉีดตอนตอนเช้าเนี่ย เขา ปรุงอาหารเสร็จปุ๊บเขาก็ได้รับแสงเนี่ยเขาก็จะปรุงมันก็จะเจริญเติบโตได้ดีกว่า เออพอตอนเย็นตอนบ่ายเนี่ยมันก็เตรียมจะหลับแล้ว <laughs> เตรียมจะหลับจะนอนเขาก็มาเย็นไงครับ ก็ เอางี้อ่ะเนาะตอนตอนเช้านะฉีดฉีดช่วงช่วงเช้าฉีดระยะช่วงเช้าอาหารหน้าเขากล้องดูเนี่ย
ครับ
<laughs> ฉีดระยะช่วงตอนตอนเช้า เอาสแลนออก เหลือทิศตะวันตกด้านเดียวนะ แล้วก็หญ้าที่คุมก็เอาออก อนาคตคือ
กล้วยออกถอนครับ
ไอ้ต้นกล้วยเอ่อถ้าเป็นถ้าเป็นกล้วยไอ้
ถอนออกครับ
กล้วยหอมหรือว่ากล้วยกล้วยไข่ได้
ครับ
แต่แต่ให้ปลูกให้ไกลหน่อย
อืม
เออตอนนี้กล้วยน้ำว้าโอ้สี่มุมเลยไงไม่ได้แย่งแย่งอาหารหมดเลย อืมแย่งอาหาร
แต่ลูกชายที่ละเพิ่นว่าปลูกให้เป็นฮ่มแต่ว่าเพิ่นก็บ่อยากได้ปานใดดอกกล้วยน้ำว้านั่น
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่า ลากลากไปเร็วมากต้นกล้วย
อืม
อืมไปเร็วมากเพราะมันจะแตกกอเร็วเนี่ยเป็นกอ
เพราะว่าอั่นตัวปัญหามันแต่แรกเพิ่นก็บ่อยากได้ดอกกล้วยน้ำว้านั่นแต่ว่ามันบ่มีพันธุ์กล้วยน่ะนะ
อ่า อืมอืมนั่นแหละ เนาะทำอย่างที่ว่าเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้ะ
ครับ
เดี๋ยว ก็จะเห็นผล แตกต่าง หลังจากที่ทำมาแนะนำแล้วเนาะ
ครับ ประมาณเท่าใดครับ
แต่ก่อน <chuckles>
<laughs> นะ
สิได้เห็นผลประมาณเท่าใด
โอ้ยฉีดสักสองสามครั้งก็ได้ก็ได้ได้ได้เห็นเห็นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวดูยอด
จักเดือน อ๋อครับครับ
ดูยอดมันจะแตกใหม่
ครับ
อืม
เออพอยอดแตกใหม่ได้ดีปุ๊บเดี๋ยวก็ จะเจริญเร็ว
จ้ะ
แสดงว่ารากมันจะเริ่มเดินนั่นดีแล้ว ให้เขาปรุงอาหารได้ดี พอเขาสังเคราะห์แสงได้ดีเนี่ยเขาก็จะปรุงอาหารได้ดีแล้วก็มันก็จะโต อืมมันก็จะโต เดี๋ยวค่อยจะมาติดตามใหม่
ครับ
หลังจากที่ทำตามแนะนำไปแล้ว
ครับครับ
เนาะจะมาติดตามผล
ครับ
เออมันจะได้ผลอะไรยังไงเดี๋ยวก็มาดูกัน
เคย เคยเห็นอันนั้นมีอยู่บ่มีเป็นแนวนี้อยู่บ่
มี มีก็ต้องไปแนะนำอยากให้เขาเอาออกนี่แหละอย่างที่บอกนี่แหละ
อ๋อ
เออแล้วเขาก็แตกแตกยอดใหม่เขาก็รอด
เพราะว่าอั่นคือว่าปลูกนี่คือบ่มีคำแนะนำอิหยังมาปลูกคือว่าศึกษาด้วยตัวเองน่ะนะ
อ่า ใช่คือปือ เออใช่
มันก็บ่รู้มันก็บ่ได้ผล
อ่าว่า ใช่
ก็รู้อยู่ก็เบิ่งอยู่ว่า
คือ คือแบบตามมีตามเกิดเลยนะพูดง่ายๆนะปรึกษาเอา
ครับ
เออศึกษาเอง
เองว่าไอ้นู่น
ได้
ไอ้นู่นดีไหมไอ้นี่ดีไหมเหมือนเนี้ย
เออ เออ ถ้าเขาเว้าเขาให้คำแนะนำมาว่าใช้ตัวนั้นตัวนี้ดีก็ไปเอามาใส่
เออ เออเออก็ไปจากสาย
เออ
มันก็เลยมั่วไปหมดเลยไงเออใช่อันนี้เราใช้ตัวเดียวเลย
มันก็ละมั่วไปหมด เพราะว่าอยากรู้เด้เพราะว่าอยากเห็น
ไม่ต้อง ไม่ต้องเอาอย่างอื่นผสมเลยนะ
ครับ
อยากเห็นมันใหญ่นะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็ดูใหม่
อยากเห็นมันใหญ่เลย เขาว่าจั่งใดก็ไปเอามาใส่น่ะนะมันก็เลย
เออ ตอนนี้ตอนนี้มันต้นเดือนต้นเดือนเดี๋ยวอีกสักสักเดือนหรือสักเดือนกว่าๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็มา
ครับ
เนี่ยจะมาดู
จ้ะ
นะจะมาดูความแตกต่างหลังจากที่ให้คำแนะนำไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
จ้ะ
เนาะไม่ต้องกลัวผมติดตามผล
ครับ
<laughs> รับรองไม่ไม่ไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
แต่ว่าลูกชายเพิ่นก็เว้าอยู่ว่าเจ้าของปุ๋ยผู้เพิ่นขายปุ๋ยเดี๋ยวเพิ่นก็ติดตามของเพิ่นตลอดโทรคุยกันตลอดเดี๋ยวเพิ่นสิมาเบิ่ง
อ่า อ่า ใช่ อ่า ใช่จะมาดูจะเขาจะคอยเอ้ยเห็นตอนนี้เป็นยังไงบ้างแตกยอดใหม่ไหมอะไรไหมก็เดี๋ยวเดี๋ยวน้องติ๊กเขาจะคอยโทรถามเนาะ
ลูกชายเพิ่นก็บอกอยู่ จ้ะ
ครับ
<laughs> หลังจากที่แนะนำไปแล้วเนาะนะครับสำหรับวันนี้ต้องต้องขอขอบคุณนะที่ให้มาชมสวนแล้วมาให้คำแนะนำกันแล้วจะดูความแตกต่างอีกทีนึงว่าหลังจากให้คำแนะนำไปแล้วทำตามความแนะนำเนี่ยแล้วมันจะมีความแตกต่างยังไง
ครับ ครับ ครับขอบคุณหลายๆที่
มันจะมันมันมันจะดีขึ้น
ค่ะ
ที่แนะนำ <chuckles>
ไหม อ่า
ขอบคุณหัวหน้าหลายๆที่มาแนะนำ
ครับ
ที่มาแนะนำ
เออนั่นแหละ
<laughs> ที่ให้ความ
อ่อนประสบการณ์นำบ่จักดอก
อันนะ
เออนั่นแหละเพราะ
ทดลอง <chuckles>
<laughs> ที่ให้คำแนะนำไปสิเอาไปศึกษาที่หัวหน้าได้
ว่า ใช่ น่านั่นแหละก็จะคอยจะได้ช่วยเหลือกันคือคืออยากให้คือปลูกแล้วอยากให้มันได้ผลไง
บอก
ครับ
เนาะ
นี่ล่ะจน
มันอยากให้ได้ผลได้เขาอยากให้รวยไม่ใช่เรื่อง
ครับ
จนว่า ท้อแท้แบบบ่มีกำลังใจแน่เบื้องต้นใดมันสิใหญ่ขึ้นให้มีกำลังใจเฮ็ดแหน่ก็บ่ได้น่ะนะ
เออ อ่า อ่าอ่า อ่า อ่า นั่นแหละเดี๋ยวทำตามอย่างที่ว่าเดี๋ยวลองดูเนาะ
ครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าสนใจติดตามแล้วก็ติดตามดูว่าหลังจากให้คำแนะนำไปแล้วเนี่ยมันจะมีความแตกต่างยังไงเนาะมีเบอร์โทรไหม
มีค่ะ
อ่าช่วยช่วยบอกเบอร์โทรอะไรว่าเผื่อเขาโทรมาถามว่าหลังจากแนะนำไปแล้วทำตามแล้วมันมีความแตกต่างยังไงเนาะอ่าลองเบอร์บอกเบอร์หน่อยดิ
ค่ะ ศูนย์เก้าสี่สี่ห้าศูนย์เก้าศูนย์เก้าหก
อ่าคุณคุณอะไรนะชื่ออะไร
แม่แม่ปานีสำลิดอ่ะ
แม่ปณีเนาะครับอ่าสำหรับท่านผู้ชมถ้าอยากจะติดต่อใช้ อาร์ ดี นะ อาร์ ดี ตัวนี้เนี่ยนะ ติดต่อติดต่อได้นะครับเบอร์ศูนย์ แปด หก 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 หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า หนึ่งผมณัฐวุฒินะครับเดี๋ยวผมจะติดตาม ติดตามสวนทั่วๆไปที่ว่าได้ใช้ไปแล้วเนี่ยจะติดตามมาเป็นยังไงบ้าง หลังจากใช้หรือให้คำแนะนำเนี่ย มันดียังไงมีความแตกต่างยังไงผมจะติดตามตลอดนะครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับที่
ครับ
ครับ
ให้ความ
ครับ
ขอบคุณครับ
แนะนำ
ครับ
<chuckles>
สำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ไฟในใจ ไม่เคยมอดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา